แหละอ้อมหลังก็อุ้ยเหมือนเหมือนมึงนั่นแหละ
กูไม่อยากหน้าสี่เหลี่ยม
หน้าก็สี่เหลี่ยมเหมือนมึงเลยอะระหว่างฟี่อุ้ยเนี่ยฟี่หน้าเหมือนใครระหว่างอุ้ยกับอ้อมอะดูดีๆอ้อมอ้อมอ้อมเห็นไหมเหมือนอ้อมบอกแล้วมึงหน้าสี่เหลี่ยมเหมือนฟี่เลยอ้อม
ไม่อยากหน้าสี่เหลี่ยม
ดูดูพี่อ้อมพี่อ้อม ตอนนี้ช่วงเป็นช่วงทำความรู้จักกับฟีฟี่นะคะอ่ะฟีฟี่หนูดูสิอันนี้
อ่าแนะนำตัวค่ะพูดค่ะพูด
อ่ะเดี๋ยวอุ้ยนะเดี๋ยวอุ้ยขอสัมภาษณ์คุณฟี่ก่อนนะคะ อ่ะ
ปัดขวาค่ะ
สวัสดี อ่ะสวัสดีนะคะสวัสดีคุณทอฟฟี่ด้วยอ่าคุณทอฟฟี่ชอบกินอะไรเป็นอาหารคะ
เหม็นมาก
หนูชอบกินอะไรเป็นอาหารคะ อะไร
ขนม
หนูหนูชอบกินอะไรเป็นอาหารคะ
มึงตอบแล้วเนี่ยแต่ตอบเบาๆอ่ะ
เออตอบดังๆฮะ อะไรนะคะ
อะไรลูกกินอะไร กินดูนะ
<laughs> ไก่สดอ่ะอุ้มอุ้มเนาะ
มึงนั่นแหละไก่สด
เร็วๆอุ้ม
โอ้โอ้ยนะ
ว้าวยังอึ้ง
ขาย
<laughs> ฟี่เหมือนอึ้งมาก
โอ้น้องเป็นยังไง
ดูดูข้างหลังดูข้างหลังฝาแฝดภาพซ้อนภาพซ้อนโอ้โห
อ่ะน้องพูดยังไง อ่ะ น้องเป็นยังไงน้องพูดสิคะ จุกไม่ยังคะ จุกไม่ยัง
ดูพุงสิฟี่ตื่นยังลูก พี่ <gasps> แนนว้าวพี่แนนตึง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 อะไรตึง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 เร็วๆอ้อม
โอ้ยังไงไปแหละ กูอย่างเงี้ย แล้วแล้วทำไมทุกคนชอบมาให้ตอนอ้อมมาเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวก่อนแล้วกันแล้วกัน
พี่กี้ฮ้องเพลงดักปิ้งดักน้อย แล้วพอมาปุ๊บเอาละแกล้งกูละให้กูเต้นละ
มาเพลงนี้พี่อ้อมเคยเต้น
อย่างนี้
ไอ้หยัง
เพลงอะไรอีกล่ะกูเคยเต้นทุกเพลง
มึงเคยเต้นมึงเคยเต้นย่อมกูเคยเห็น จริงๆพี่อ้อมเคยเต้นจริงๆทุกคนลองดูไม่ใช่เพลงนี้ไม่ใช่เพลงที่พี่อ้อมแบบเคยเต้นอ่ะคือเพลงนี้เลย
สวัสดีจ้าทุกท่าน วันนี้เรามานำท่าทางในชีวิตประจำวันมาเปลี่ยนเป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่า ถ้าพร้อมแล้วเยี่ยมเช้าจ้า
ฮิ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 อุ้ยสีผมสวยมากเหมือน
เฮ้ยทำไมสีผมเป็นอย่างเงี้ย
เออ อันนี้อะไรอ่ะเป็นไรขี้เมี่ยงกินหัวปะเนี่ย
ไม่ใช่ทำไมสีผมในไลฟ์เป็นอย่างนี้วะ
ไป
ไหมการออกกำลังกายมันดียังไง มันจะช่วยเบิกทวารทั้งเจ็ดเบาหวานจะลดผดผื่นจะหายไปกล้วยไตจะกลับมาใสสะอาด
ไหน
เลือดฝาดจะกลับมา
มากแล้ว
หน้าจะเด้งเด้งเด้ง สมองจะแล่นปรี ท่าแรกเรียกว่าท่า
อ่ะทุกคนเตรียมพร้อมนะท่าแรกของพี่อ้อมนะ
อ่ะยืนขึ้นยืนขึ้นดิ
แท็ก
เอายืนขึ้น
ซี่อ่ะยื่นแขนออกมากันเร็ว จากนั้นก็ โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้าย
ตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ ว้า เฮ้ เฮ้ เฮ้
ลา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 
มาดิมันมาดิ
ไป
ท่าต่อมาเรียกว่าท่ารีดผ้า จาก
อ่ะท่ารีดผ้าทุกคนรีดยังไงไป
เตารีดบิดเอวไปมา
เฮ้
จากนั้นก็
อ้าวทุกคนจากนั้นก็
แล้วก็
แล้วต้องปิด
ซ้าย
ไปข้างล่างไปค่ะ
ขวา
เจ็บเอวอยู่เจ็บเอวอยู่ด้วย กูเจ็บตั้งแต่เมื่อวานแล้วยี่อ่ะ
มึงเจ็บทำไมมึงเจ็บทำไม เมื่อล่าสุดเต้นตามพี่ล่าสุดเต้นตามพี่แล้วล่าสุดเต้นตามโอ้ยไป
กูเจ็บตั้งแต่เมื่อวานแล้วแบบเจ็บเอวมาก
เฮ้
เบาๆเบาๆ
ว่าไป
ลาลาลา
ลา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 ลองด้วยลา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 อ้าวท่าที่สามนะคะทุกคนสุดท้ายแล้วลุกขึ้นยืนพร้อมๆกันเลยจ้ะ ว่า
ท่านี้ก็เจ็บอ่ะ
ท่านี้เป็นท่ายากใช่ไหมคะพี่อ้อมท่ายาก
เฮ้ยกูจะกองกอยเหมือนยายไหม
เอ๊ะ
ท่าที่สาม
ท่าอะไรวะ
ท่า
เรียกว่าท่าปั่นเสือหมอบอ่ะ
เอาแล้วแล้ว ท่านี้เป็นท่ายากนะทุกคน
เหมือนยายเหมือนยายต้องโก่งไว้
อ่ะอ่ะกองกองกอยเนาะ
สองมือกำแฮนด์เอาหมอบลง
สองสองมือกำอะไรนะ
กำแฮนแฮน
อ๋อแฮนด์รถอ่ะ
เออ
อ๋อโอเคอ่ะไป
ยกขาสูงสูงจากนั้นก็
ก็ไป
ปั่นปั่นสบายปั่นปั่น
เอาขาปั่น อ้อมอ้อมเดี๋ยวแม่เดือด
เออจริง
ดังมากเดี๋ยวแม่ด่า ทุกคนอ้อมดังมากกระทืบเท้าดังมากอย่าขึ้นเตียงกูก็พอ
เฮ้ยยัง
ปั่น
ไปดิไปดิ
ปั่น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 ลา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  ขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมกันบิดปั่นโบกในวันนี้อย่าลืมนำกลับไปปั่นไปบิดไปโบกกัน
อ่ะช่วงขายของนะคะ
บ้าง
ขอพื้นที่เล็กๆตรงนี้หน่อย
นะจ๊ะด้วยความปรารถนาดีจากยองบางชัยภูมิ
โอ้โหเอ็นโต๊ะไปเลยขอบโต๊ะขอบโต๊ะ
เสื้อตัวนี้นะคะในราคาเท่าไหร่คะคุณอ้อม
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะแต่เวลาถ้าคุณเต้นแอนตรงนี้นะคะดิฉันระแวงมากตรงมุมมุมโต๊ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นสั่งได้ที่ไหนจ๊ะ
ที่ไอจีอ้อมดารณีนะคะ
โอเคค่ะ มึงกูจังดนตรี
ตึง มึงแต่ทำไมสีผมกูอยู่ในนี้มันเป็นอย่างนี้วะ
ดนตรีมั้ง เออทำไมสวยนะอุ้ยว่าสวยดี
เป็นนก เป็นจุง
นกขุนทองเหรอ
สีเขียวเลยเนี่ย
สวยดีเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปทำสีผมแล้วนะจริงๆเพราะสีอุ้ยน้ำหากมาก
อะไร
ดูดิโคนผมไปหมดแล้วพรุ่งนี้จะทำสีผมละ
ไปดูไหมเนี่ย
จะทำสีชมพูนะทุกคนจริงๆอย่าไปต้องมาหืย ไปไปห้ามขึ้นเอาขาขึ้น
ก็ยังไม่ได้เอาขึ้นเลยขาอยู่ตรงนี้
กูฟาดน่องนะ ทุกคนแน่พอมันเดยอีห่าเนี่ยอีควายเนี่ยเอ้ย
อะไรกูแค่แบบนี้
โง่ ห้ามดี เดี๋ยวกูหยิกขามึงนะ ว้าวโบโบโบ ว้าวโบมึงโบมา
แว
โบมาโบมา
น้องโบจ๋า
ดร.บุ๋มปนัดดา
โบจ๋า
โบ โบโบหยางค่ะใจแรกอู้จบ
โบอย่างนี้
ว่าเอ้เอ้เอ้ เพลงนี้ถ้าพี่อ้อมมาเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไม่เปิดนะจ๊ะ ใครที่ได้เพลงนี้อาจจะทำให้คิดถึงพี่อ้อมได้ ถ้าเต้นเที่ยวก็จะลอยมา ว่ามาแล้ว
จำได้บ่ตอนที่เราเป็นหมู่กันตอนเด็กน้อย
ทำไมต้องเป็นท่านี้อ่ะ
อะไรก็นี่คือท่ากู
โอ้ชะชะ
ไข่วะ
ชะไฟ
ไอ้มักส่วนน้องไปนั่งมากระดกเป็นประจำให้แต่ว่ามีเวลาไอ้กระส่วนน้อง
แล้วกูตบมืออย่างเนี้ย
อยากเต้นไงลุกมาดิ
<laughs> พี่มันแคบ
ไปนั่งตั้งแต่เช้าจนว่า
อุ้ยผู้ชายมา
ใครวะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ผู้ชายมาหล่อมาก
อู้ ตัวขอบคุณนะปะเข้าใจไหมเร็วๆไอ้หยังประจายไง
อะยัง เอาแบบอย่างกี้มึงง่ายถ่ายยัง
เอาก็เหมือนมึงไงทำเงี้ย
อ๋อ เต็มที่เลยค่ะพี่อ้อมเต็มที่เลยไป
อะไรใครน้อย ใครสิคิด
อะไร
กูเกลียดหัว
ว่ามือนี้สิได้มาเป็นแฟนกันว่าไปแล้วก็ตั้งโดนก็ตั้งนานมาแล้วได้ที่แต่เฮาสองคนนั้นบ่ได้
แม่พี่อ้อมเต้นยังป่ออ่ะ
ชวนกันไป
แม่ดูอยู่
ออกไป
แม่พี่อ้อมเต้นยังป่อฮะอย่าย้ายแม่ว่าอะไรเนี่ย
นั่งมากระดกอยู่ตอนเป็นเด็กน้อย
แม่ว่าเต็มติ๊กก็
น้อง ทบทวนความหลัง
โอปป้าอันยองอันยองอาเซโยอันยอง
แสบเมียงนะ
สิพาไปนั่ง เด้อเดียงดังเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเดียงเด้อเดียงดังเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเดียงเด้อเดียงดังอายุเทิงน้องอยู่ตลาด
โอ้ เอาละไป
เป็นกันลุกเป็นกันลุกเป็นกันนั่ง
ปะทอกหัวบ่
แต่ว่า
ว้าวพี่ดมพี่ดมดมเขาดมไอ้ยะ
ไอ้เจ้าขอซุนซวยด้วยเหรอ
มึงข้างบ้านจะว่าเขาเป็นยังไง
เอ้าอย่างเนี้ย
เอาดังดัง
เฮ้ย
มันก็เสียวทุกครั้ง ยามลมมันทัง
เบาเบา เบา
มันทัง
เบา
มันทัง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 
มึงกูอินดู กระดูกเสื่อมมาก
โอ้ยเมื่อกี้กูเจ็บหลังอยู่
<laughs> รักพี่อ้อม
เฮาเด้อเดียงดา ก็ยังม่วนอยู่คือ
แม่แม่
มามาแล้วล่ะ
ทุกคนอุ้ยอุ้ยอุ้ยพอละสงสารมันพอแล้วขอบคุณทุกคนมากๆพอละพอละสงสารนาง
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะ
เดี๋ยวน้ำบ้านห้องอุ้ยเจ้าเสี่ยง
มีปะ
มามีแล้วมาต้องกินละ
โอ้ย
ชอบกินน้ำของคนอื่นหมด
ใครเป็นเหมือนมึงไม่กินน้ำกินอะไรเลยอ่ะ
ดีดเหมือนเมื่อวานเลยก็กินชาเย็นกันมาเนี่ยวันเนี้ย
<laughs> มึงกิน
เออกินชาเย็น
ไอ้กินสมูทตี้วันเนี้ย
กินชาเย็นมาเพราะเราบอกเขาอีก
สิพาไปนาง
ยัง มึงชอบเนาะ เพลงเนี่ย
เด้อเดียงดังเด้อเดียงเด้อแต่ชอบใจสีเพมากกว่า
ช่วงนี้เราเป็นช่วงนั่งคุยกับ เอฟ ซี บ้างไหม
เอาดิเอาดิคุยมาค่ะพี่มาเลยค่ะ ไฟนี่ใครหัวยาวเนาะ
อยากแคปพี่อ้อมเอา
โอ้ยไอ้ตัว
อ้อ
ใครที่
อ้อมอย่าจีบนะอย่าจีบนะ
ใครที่ อะไรนะเอาลงสตอรี่อ่ะเอางามๆไม่ใช่อย่างอะ
ยัง
อีน้องอีเน็ตอียังเขา มาเห็นพี่หมดเลย
รุ่นน้องรุ่นน้องรุ่นน้อง อะไรนะคะ
รุ่นน้องคือไม่นับถือแล้วอะตอนนี้
น่ารักทั้งคู่ขอบคุณนะคะสวัสดีทุกคนนะคะ ห่วงเก่งไม่ได้พี่ออนพี่ออนมาตั้งแต่เมื่อไหร่
พี่ออนมาแล้วเหรอ
ขอที่อยู่หน่อย โอ๊
ไอ้
ย
ยอง ไอ้ยอง
แม่ มึงเอาไม่ต้องเต้นไม่ไม่ เขาเขาเป็นเขา
ดนตรีในหัวใจก็ไม่ก็ได้นะ
เออมึงเต้นไปก่อน
เดอเดียงดังเดอเดียงเดอเดอเดียงเดอ
มึงไม่เขา ไม่เขาเป็นอันนี้เราต้องเต้นเพลงนี้เอาไป
เดอเดียงเดอเดียงเดอ อ๋อเหรอ
한눈 팔지 마. 누가 뭐래도 내꺼 내꺼 다른 여자랑 말도 섞지마. 난 니꺼 난 니꺼 새끼손가락 걸고 꼭 약속해줘요. 절대 나 혼자 내버려두지 않기로.
เฮ้ย กูเล่นก่อนกูเล่นก่อน
กูรู้ กู กูรู้ กูรู้นะ
เฮ้ย
กูกูไม่ทำอย่างนี้เลยว้าวอย่าอย่าทำอย่าทำเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะ
กูค่อยๆไปเฮ้ย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเอาขออีกรอบขออีกรอบมึงทำเลย
ไม่เอา
한 눈
มึงทำ
เร็วๆก็กำลังจะทำ
팔 지 마. 누가 뭐래도 내꺼 내꺼 다른 여자랑 말도 섞지마. 난 니꺼 난 니꺼 새끼손가락 걸고 꼭 약속해줘요. 절대 나 혼자 내버려두지 않기로. 일 더하기 이는 귀요미, 이 더하기 이는 귀요미, 삼 더하기 사는 귀요미, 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 사 더하기 사도 귀요미, 오 더하기 오도 귀요.
ไม่ได้นี่มือมือสุดหน้าสุดหน้า
อีกเร็ว ใครเอาให้เนี่ย
พี่ดีทีพี่ดีที
พี่ที
พี่ดี
พี่ที
ทีพี่ดี
ขอหัวอายมาขอหัวอายมาโดนหมอหลอกกำแล้วจ้า
ไป
ลดจุดไวใน สาม วัน เพราะมีวิตามินซี สามสิบ เท่า ใหม่ การนิเย่บูสเตอร์เซรั่ม
อุ้ยโฆษณานะอุ้ยขอบคุณนะคะน้อง
พี่ที
อุ้ยทุกคน
พี่ไปไหนอ่ะ
พี่มันรับอ้อมไม่ได้สงสาร้ลูกเห็นไหมเนี่ยมันรับไม่ได
โอ มันเป็นยังอ้อม
้
entertain เยอะ อ้อม entertain หนูนะคะไปถึงตัวค่ะ
โอ้ยหนูไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวเขากำลังเต้นอยู่เขาไม่อ้อมไม่ได้ชักอ้อมเต้น <laughs> อ้อมไม่ได้ชักอ้อมไม่เป็น
ไม่เป็นยังหาตังค์ซื้อขนม
<laughs> อุ้ยสงสารมันนะอุ้ยมันตกใจอ่ะอ้อม
มันมันบอกว่าอยากเต้นมาก
ไป จริงเหรอ
อืม
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปเต้นเพลง
โอเคโอเค
วัยรุ่นรุ่นไหนคิดเอาเองนะคะ ไอ้อย่างก็ไข้หัวเขาไข้หัวกันขนาดกูกับอีทอ้อมมึงเต้นแหงมากเลยห้ากองแล้วพี่ทีทีขอบคุณค่ะมึงขอบคุณพี่ทีก่อนเร็ว
เหนื่อยเยอะ มึง มีหนังร้องไหม
ไป อุ้ย มึงแน่ไหม
ขอพักหายใจก่อน ให้มันร้องเพลงดีวะ
ใครเข้ามาแล้วจะตะลึงนะคะว่าวีเจห้องนี้ทำไมถึงน่ารัก เย้
พี่ออมบอก
ว่าไงว่าไงฮะ อย่าเต้นอย่าเต้น
จริงเลยอะไรก็ดูไม่มันจะทำอะไรก็
เดี๋ยวมึงทำท่าตะลึงให้เขาดูมึง
ไม่เอา
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวขอแบบเอาท่าตะลึงแค่นิดเดียว
มันตะลึงข้างหลังนู่น
อ่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวมันปิ้วปิ้ว
คนดูท่าตะลึงพี่ออมนะ
อะไรวะ มันก็
มายอมซอสอย่างนี้ไม่ยอมให้หลุด โดนเลยโดนเลยยอมรับว่าโดนเธอทำเอาใจที่ยังยังมันมันจนเส้นกระตุก สุดสุดยิ่งคุยก็ยิ่งได้รู้เธอเป็นอะไรที่อู้หูเล่นเอาตะลึงไม่หยุด
อ่ะให้เกี่ยวกับใครล่ะ
ไป
ตะลึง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 
เฮ้ย
อยากคุย
มายังตะลึงจังหวะเนี้ย เธอทำให้ฉันตะลึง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 
จบเหี้ยอะไรเนี่ยเพลงเนี้ย
มึงผิดเองเหรอ
จบเพลงเหี้ยอะไรเนี่ย
ก็ตะลึงไง
ตะลึงตะลึงตะลึง
เออมึงลองตะลึง อ่ะมันได้ไหมล่ะเอออ่ะ
เออ
เฮ้ยมันเหมือนเหมือนป้าเท่า
โอ๊ย
มันเหมือนเหมือนป้ามันเหมือนป้า
พี่โอ
ป้าตามบ้านเต้นแบบงานคอนเสิร์ต
ก็แม่แล้วรอเนี่ยทุกเขาทุกคนก็มา
ก็มามันต้องท่าเดี๋ยวว่าตึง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 
ก็ดูดิอันนั้นอันวามันเต้นอย่างนั้นน่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อมเต้นท่าไงนะเดี๋ยวอุ้ยเต้นลองดูว่าอุ้ยเต้นกับอ้อมเต้นมันจะยังไงมาคน
ทุกคนก็ต้องว่าปีกันเนาะ
อ่ะโอเคไป สอนมึงสอน
รำคาญ
เออแล้วยังไงนะ
ไปกันไป เอ้ยยังแม่เตียวเขียวอะเตียวเขียวเห็นไหมทุกคนเกงในก็เขียวกางเกงบ็อกเซอร์ก็เขียว
มืออ่ะเฮ้ย
กางเกงปีก็เขียว
ทุกคน มืออะอะไรอย่างไงอะมือเอาเต้นนะไปเต้นอ่ะ
เอาอีก
มึงก็เห็นแม่เต้นก่อน
แม่อุ้ยมาแม่เด้อ แม่ต้องลูกแม่เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะฟาดเดี๋ยวกูจะฟาด
ทุกคน อันนี้อุ้ยขำจริงๆนะขำจริงๆ
อุ้ยมันชอบเพียกอะ
เพียกไปว่า อธิบายเพียก
เพียกอะแบบว่าว่าให้เราอะ
ไม่ใช่ก็ดูมันเต้นอะลองดู
แล้วก็เขให้กูเต้น
แล้วมึงเต้นก่อน
ก็เพลงมาก็เต้นนะ
ไป
เธอทำให้ฉัน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกูกลัวขนาดเลย
มึงกูขอที่ผม
ไปมัดผมไปโกนหัวไปน้ำคาญทุกคน เฮ้ย ไปเรามาฟังเพลงอะไรที่มันแบบว่า
โอ้โอ้โอ้
สมัยแบบสมัยแบบว่า
เอาไหม เอาไหม
โอ้ยตายตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาฟังเพลงนี้กัน
เมื่อคืนฉัน
โอ้ยอีเฮ้ยอ้อมมึงใส่หลังกูดังบึกเลยอะเจ๊บ้า พี่อ้อมทำอุ้ยอุ้ยแรงมาก
เอาไหมเอาไหม
จริงๆเจ็บมาก <laughs> ขำมาก
เพลงอะไรอ่ะ
เฮ้ย ยังไม่ถึงมึงก็อย่าเพิ่งเต้นท่อนนั้นไป
แต่กูเต้น กูเต้นท่าเตรียมนี่กันเนาะ
ทุกคน แต่ มึงเอามาจากไหนได้เนี่ย
ก็ท่าเตรียมนี่ไงเนี่ยเนี่ยเห็นไหมทำอะไร
อ๋อ อะไรนะ
อยู่ในสเก็ตบอร์ดให้ทุกคนดูว่ากูกำลังเล่นสเก็ตบอร์ดอยู่
อ้อมทำไมมึงเคยคิดไหมว่าอายุเท่านี้มึงต้องมาทำอะไรเงี้ย
กูยี่ห้าอยู่มึงไปบอกเขาทำไม
โอเคโอเคโอเคไป
ใจจริงๆงงจังเลยก็ฉันไม่เคยไม่เคยจะคิดมาก่อนว่าเธอจะมาว่าเธอจะมามาขอคืนดีแบบตกกระใจก็มัน ก็ไม่น่าเป็นไปได้จริงๆยังไงยังไงดีกลัวเธอลำบากจังเลยทำไงดี
เฮ้ย อ๋อหลุยผมยาวครับ แต่หลุยไม่ซุนนะ
ไม่นะ
ทำไงดีกลัวเธอจะไม่เข้าใจจริงๆอันที่จริงฉันก็ไม่ได้โกรธนะยังไม่ลืมเธอแต่ไม่เอาหรอกแบบว่าเกรงใจไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจ
ข้อเข่าอ่ะเบาๆเบาๆกูที่ค้านออกก่าวออนหงบานฮือ
ไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เอานะเกรงใจยังไงก็เกรงใจ
มึงแม่พี่อ้อมเต้นยังต่ออ่ะอุ้ยหับปัดได้เลยอ่ะโอ๊ยโอ๊ยเขาบอกงี้ อะไรนะ โหนรถเมย์
เออแม่นะคะ
พอแล้วเนาะข้อเข่าอ่ะเอามานี่
กี่โมงละ
โอ้ยตอนนี้มันสองชั่วโมงแล้วอ่ะทุกคน
อ๋อ ปั้นฮกมาด้วยเลย
พอแล้วเนาะโคตรเหนื่อยเลย มึงว่า เหนื่อยไหม
It is it is เหนื่อยมาก
เหนื่อยไหม
อืม
พอแล้วเนาะ เปล่า
อืม
เหนื่อยมากพี่โคตรเหนื่อยเลยวันเนี้ย ป่ะ
อัลเหรอ
เอาอีกละ
แม่ให้วางจะไปอาบน้ำแล้ว
มึงถึงมากฉันน่ะดอตะแตะ
ลาลา
อ๋อสมัยก่อนอุ้ยเต้นวันเด็กไงเพลงนี้
ไม่ใช่
มึงละมึงเต้นวันเด็ก
กูจำท่าไม่ได้แล้ว
ที่มึงฟันเขี้ยวว่าวอ่ะ
อีอ้อมก็ไม่ได้สุดล่างนะ
ฮั่นทีทีเลิฟ
ใครบอกเราพี่ทีอะ
ตอนนี้มอง
หมดตอนนี้มองแต่ดาฟี่
อ๋อล่ะจ้า
อ๋อล่ะไม่เป็นยังไม่เป็นยังไม่เป็นยังเป็นอะไรเวลาเราเต้นต้องเป็นอย่างนี้ตลอดเลยอะแล้วน้องก็จะซึมมาก
น้องเป็นอะไรน้องอยากเต้นเนี่ย เป็นอะไรคะน้องอ้อมอ้อมอยากถามว่าหนูเป็นอะไรคะ
อ่ะแล้วก็ถือเต้นด้วยกันเลยอะ
ไป
ลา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  อุ้ยเอาเลย
คุยมาก
ว่าไงพี่
โอ้โอ้โอ้เจ็บโอ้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 เจ็บ โอ้โอ้โอ้เจ็บโอ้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 ยมาถามทุกวันอันนี้มันเห็นต้องโวยโอ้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 ยมาถามว่าหนักเท่าไร
เสียงอะไรไม่
โอ้โอ้โอ้เหนื่อยโอ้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 เหนื่อย โอ้โอ้โอ้เหนื่อยจะทำกับเธอยังไง ให้วัดรอบเอวและถามอายุเท่าไร ทำไมทำไมเห็นเธอวุ่นวายทุกที
ไปหัว
ชอบมาถามว่าเรานั้นมีใคร ทำอะไรก็ไม่ยุ่งทั้งปี ชอบมาเช็คอยู่อย่างนี้ทุกที ไม่ค่อยดีก็ไม่ค่อยดีไม่ดีเท่าไหร แม่ไม่ให้พูดไม่เอาไม่เอาไม่บอกแม่ไม่ให้บอกฉันยังไม่เป็นผู้ใหญ่ แม่ไม่ให้พูดก็ยังไม่โตเท่าไหร ถ้าไปรักใครแม่เตือนว่าไม่ให้บอก โอ้โอ้โอ้นะโอ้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 นะ โอ้โอ้โอ้นะทำไมทำไมทำไม มาถามตรงๆว่าฉันนั้นคิดยังไง ทำไมทำไมชอบมาวุ่นวายทุกที ชอบมาถามว่าเรานั้นมีใคร ทำอะไรก็ไม่ยุ่งทั้งปี ชอบมาเช็คอยู่อย่างนี้ทุกที ไม่ค่อยดีก็ไม่ค่อยดีไม่ดีเท่าไหร แม่ไม่ให้พูดไม่เอาไม่เอาไม่บอกแม่ไม่ให้บอกฉันยังไม่เป็นผู้ใหญ่ แม่ไม่ให้พูดก็ยังไม่โตเท่าไหร ถ้าไปรักใครแม่เตือนว่าไม่ให้บอก แม่ไม่ให้พูดไม่เอาไม่เอาไม่บอกแม่ไม่ให้บอกฉันยังไม่เป็นผู้ใหญ่ แม่ไม่ให้พูดก็ยังไม่โตเท่าไหร ถ้าไปรักใครแม่เตือนว่าไม่ให้บอก แม่ไม่ให้พูดไม่เอาไม่เอาไม่บอกแม่ไม่ให้บอกฉันยังไม่เป็นผู้ใหญ่ แม่ไม่ให้พูดก็ยังไม่โตเท่าไหร ถ้าไปรักใครแม่เตือนว่าไม่ให้บอก
เหนื่อยมากเลยใครไม่ฟัง ใคร เนี่ย โอ้ยร้อนมากโคตรร้อนไปพักได้แล้ว
เฮ้ย
ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ วันนี้โคตรเหนื่อยเลย แล้วก็วันพรุ่งนี้เราจะพักผ่อนกันพักก่อนนะ เพราะว่า ทุกคนคง come on
ใครพิมพ์
พี่พี่วาว
โอ้
แคปให้หน่อย น้องไปนอน น้องตัวนี้ชื่อว่าน้องไปนอน ขอบคุณพี่ทีทีมากๆนะคะ อีดีเฮ้ย
อืม เหมือนกูแจ๊
เดี๋ยวนี้เปิดแอร์แล้วเนาะ เปิดแอร์แล้วเนาะ
Yes
โอ้ไม่ไหวเลย ไม่ไหวเลยนะ มึงไปไหนอ้อม อ๋อนี่ที่มาผมกู
เขาร้อน
เอาอย่าให้พี่กัดนะเหม็นปาก
พักประกาศไปแล้ว พูดเล่น
โอ้ยฟัง
บอกจะกลับ เหมือนส่องกระจกอ่ะแบบ
พี่โดม
เอ่อ top form มากครับผม
ขอบคุณมากๆนะคะ
ไปพักได้แล้วค่ะ
กอดกันหน่อยว่ะ
เฮ้ย กอดไม่กอดไม่กอด
ใครอยากเห็นอุ้ยกับอ้อมกอดกันน่ะ ขอห้าห้าแสน sub ห้าแสน sub
ร้อนมากทุกคนบอกเลยตอนนี้
เออแล้วงอนมึงแจ๊ะมากอ้อม แล้วพี่ร้อนไหมคะ
ไม่อะ
กลัวเหนื่อยพักผ่อนเยอะๆนะคะขอบคุณมากๆนะคะ โอ้ยพี่แจ๊ค
ไหนเนี่ยแจ็คไหนเนี่ย
พี่แจ๊ค ร้อนมากเหนื่อยมาก
นี่รถค่ะ
กูเป็นรถ
รถ
รถอะไร รถมอไซค์
Are you okay? Okay พี่วา พี่วาถึงแล้วเหรอ พี่อ้อมอีทว่ะอีทกาพอล้อหน้าม้าพี่ก็แจ๊ะหมดละหนู
ทำให้น้องอุ้ยดูว้าวว้าว